มันไม่ใช่สัตว์ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ร่วมเป็นสักขีพยานการมาถึงของสัตว์ประหลาดยักษ์สายพันธุ์ไทย
มีใครบอกฉันได้บ้างว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
บึงกาฬ เรื่องราวความโกลาหลเมื่อสัตว์ประหลาดปริศนาโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขง และโจมตีจังหวัดบึงกาฬ
มันโผล่ออกมาแล้วมันก็ฆ่าทุกคน
กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นหายนะตัดขาดผู้คนจากโลกภายนอกเหล่าเจ้าหน้าที่และผู้คนในพื้นที่รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนที่บังเอิญเข้ามาทำการวิจัยในไทยจึงต้องระดมกำลังทุกอย่างที่มีเพื่อจับสัตว์ประหลาดคลั่งตัวนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
And action!
นี่คือผลงานที่พร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปไกลกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกนำแสดงโดยเหล่านักแสดงฝีมือดีจากทั้งไทยและจีน
动物们相互撕咬和攻击人类的案例激增。
和地理环境正在发生变化。
นำทีมเขย่าวงการหนังไทยโดยลีทองคำผู้กำกับหนุ่มชาวจังหวัดบึงกาฬประสบการณ์ในงานเบื้องหลังของฮอลลีวูดโชกโชนก่อนที่เขาคนนี้จะกลับมาไทยแล้วสร้างหนังไร้เชิดรสชาติไม่เหมือนใครอย่าง The Maid สาวรับใช้ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเปิดศักราชใหม่ของไทจู นำมนต์เสน่ห์ของหนังมอนสเตอร์ยุค เก้าสิบ ที่เขาหลงรักกลับมาขึ้นจอใหญ่อีกครั้ง พร้อมเทคนิคงานสร้างเดียวกันเพื่อสร้างไอคอนใหม่ให้จังหวัดบ้านเกิด
นี่อะไรอ่ะ เอาไปไว้ที่เดิมเลยนะ เอามานี่งั้นพี่ไปทิ้ง
เบื้องหลังการมอบชีวิตให้สัตว์ประหลาดตัวใหม่ของเมืองไทยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงขนาดที่สมจริงและความน่าทึ่งของไทจู ลีทองคำเขาเลือกผสมผสานสองเทคโนโลยีต่างยุคเข้าด้วยกัน ตั้งแต่ Animatronics เทคนิคการสร้างหุ่นบังคับขนาดเท่าของจริงเพื่อช่วยให้เหล่านักแสดงสามารถตอบโต้กับสัตว์ประหลาดได้จริงๆหน้ากล้อง นี่คือเทคนิคเดียวกับที่ฮอลลีวูดเคยใช้เพื่อมอบชีวิตให้กับ T-Rex ใน Jurassic Park เทคนิคนี้จะช่วยให้คนดูเชื่อว่าอสุรกายที่อยู่ตรงหน้ามีตัวตนอยู่จริงบนโลก โดยไทจูขนาดสูงถึง เก้า เมตรตัวนี้ ถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน โดยทีมงานที่ช่ำชองในการสร้างสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ ก่อนจะถูกส่งกลับมาที่ไทยเพื่อเข้าฉากที่อัดแน่นด้วยความตื่นเต้น ท้าทาย ลุ้นระทึก เต็มไปด้วยน้ำ ลม และระเบิด ดูแลงาน Visual Effect โดยฉายา Pictures ทีมงาน Visual Effect ที่ก่อตั้งขึ้นโดยคนไทยฝีมือฮอลลีวูด อย่างพลเฉลิมพล ดีกรีทีมงาน Visual Effect ระดับ senior ของ ไอ แอล เอ็ม เคยทำหนังบล็อกบัสเตอร์สุดตระการตาอย่าง Aquaman ปรินนิมมานิตผู้เคยมีประสบการณ์ทำ Visual Effect ให้กับ Marvel ในผลงานอย่างกัปตันอเมริกา The Winter Soldier และช้างทัชพล หนึ่งใน animator จากผลงานดีกรีออสการ์ Spider-Man Into the Spider-Verse พวกเขาพร้อมรวมทุกประสบการณ์ที่มีให้กำเนิดอสุรกายไทยไม่ธรรมดา อวดความเจ๋งโดยช็อตเปิดของไทจู ที่ทั้งหมดบนจอล้วนเป็น ซี จี ไอ ทั้งหมด มีเพียงคนเท่านั้นที่เป็นของจริง เรียกได้ว่างานนี้ทุก skill ที่เคยใช้ในหนังฮอลลีวูดถูกนำมาใช้ในหนังเรื่องนี้ ในส่วนของการออกแบบอสุรกายน่าเกรงขามตัวนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าขาดยอดฝีมืออย่างจอดูเชล ปรมาจารย์ด้านการดีไซน์สัตว์ประหลาดแถวหน้าของฮอลลีวูด เคยทำให้ผู้ชมตื่นตะลึงมาแล้ว จากอวตาร HellBoy The Cabin in the Woods และมอนสเตอร์ไอคอนยุคใหม่ของอเมริกา อย่าง CLOVERFIELD จอดูเชล เนรมิตไอคอนใหม่อสุรกายไทย โดยการใช้ปลาดุก จระเข้ และงู เป็นแรงบันดาลใจหลักในการออกแบบ สร้างสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ ที่ทั้งโหด ดิบ และคาดเดาไม่ได้
ตัวมันเหมือนปลาที่หัวมีหนวดยาวใหญ่ ผิวหนังเหมือนจระเข้
ไม่น่าเป็นไปได้หรอก
จงกล้าที่จะกลัว เพราะมันไม่กลัว บึงกาฬ สิบแปด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคาดหวังอะไรจากหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณรักหนังมอนสเตอร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จันละอิดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย